สลาย ตอนที่ 92 ท่านมาทำอะไรตรงเส้นทางนี้ล่ะครับท่านเคานต์ พลังที่สามารถสนทนาในระยะไกลได้ เราตกลงกันไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ ว่าเราจะไปทางประตูทิศตะวันออก ส่วนริฟลอร์ดไปทางประตูทิศใต้ เส้นทางเดินทัพมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้บัญชาการภาคสนามไม่ใช่รึไง เราก็แค่อยากหลีกเลี่ยงสายตาของศัตรูเท่านั้นเอง ถึงได้เลือกเส้นทางนี้ ถ้าแบบนั้นเราจะกำหนดช่วงเวลาของแผนการลำบากนะครับ ฉันมีวิธีของฉันอยู่แล้ว เห็นแบบนี้ฉันก็เป็นนักเวทชั้นห้าเหมือนกันนะ ยิ่งไปกว่านั้นภารกิจใหญ่ก็อยู่แค่เอื้อมแท้ๆ ขอฉันผ่านไปไม่ได้เลยล่ะ จะชิงตัดหน้างั้นเหรอครับ ก็ถ้าแกไม่ว่าอะไรน่ะนะ งั้นก็เชิญตามสบายเลยครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ขอบใจที่เข้าใจกันนะ ทหารทุกนายฟังทางนี้ เคลื่อนทัพผ่านกองทัพแม็คไลน์ไปได้เลย หืม คำพูดกับการกระทำดูไม่ค่อยจะตรงกันเท่าไหร่นะ ไม่เห็นจะหลีกทางให้เหมือนอย่างที่พูดเลยนี่ เมื่อกี้ท่านบอกว่าเส้นทางเดินทัพขึ้นอยู่กับผู้บัญชาการใช่ไหมล่ะครับ งั้นพวกเราเองก็คิดว่าจะลองเปลี่ยนเส้นทางดูเหมือนกัน โดยเราจะเริ่มจากการถอยทัพก่อนครับ อะไรนะ ตอนนี้แกพูดว่า ทหารทุกนาย เคลื่อนทัพกลับไปยังฐานบัญชาการ รับทราบครับ นี่พวกแกจะทำอะไร เลิกแสดงละครบ้าบอนี่สักทีเถอะ หรือจะให้ผมรายงานท่านดยุคเดี๋ยวนี้เลยดีล่ะ ว่าสิ่งที่ท่านทำมันเป็นเรื่องที่ยกโทษได้ในฐานะผู้บัญชาการจริงรึเปล่า เริ่มการรบ ทุกคนเคลื่อนทัพตามแผนที่เตรียมไว้ กองทัพทั้งหมดเตรียมพร้อมเข้าสู่การรบ เราจะสะสางเรื่องของบิบลอสลงตรงนี้ นักเวทรวมคน เวทลมงั้นเหรอ เพื่อป้องกันร่างกายอย่างนั้นสินะ ไม่สิ ไม่ใช่แค่ป้องกันร่างกายเท่านั้น แต่กว้างกว่านั้นมาก เป็นเกราะเวทขนาดมหึมาที่โอบล้อมกองทัพนับพันคนไว้ได้เลยต่างหาก ท่านเคลตัน เรื่องนี้มันเป็นไปได้ด้วยเหรอ ถ้าเป็นนักเวทก็คงอาจจะเป็นไปได้ครับ แต่โรเจอร์ บิบลอสเป็นนักเวทขั้นห้าเท่านั้น บางทีไม้เท้านั่น อาจเป็นอาร์ติแฟกต์ขั้นสุดยอดก็ได้ แต่ถึงอย่างนั้นขอบเขตที่กว้างขนาดนี้มันสิ้นเปลืองเกินไป ถึงจะต้านทานได้นานแค่ไหน ก็คงต้านแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงเท่านั้นแหละครับ ต้าน จะเอาชนะพวกเราภายในแค่ไม่กี่ชั่วโมงงั้นเหรอ พวกมันก็น่าจะรู้ตัวสิว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้ว ต้องมีอะไรมากกว่านั้นสิ แกกำลังรออะไรอยู่กันแน่ โรเจอร์ บีบลอส ตอนนี้เน้นตั้งรับและประเมินสถานการณ์ไปก่อน คิดว่าฉันจะปล่อยให้แกยืนดูอยู่เฉยๆรึไง ลิเบลาทิโอ ต้องสกัดให้ได้ ไม่สิ ฉันจะทำได้จริง ๆ เหรอ สกัดมันทั้งหมดนั่นนะ ตาข่าย ลิเบราทิโอระเบิดขณะติดอยู่ในตาข่าย แล้วแสงสีทองนั่นมัน คุณชาย สำเร็จแล้ว ทันทีที่เห็นลิเบราทิโอ ร่างกายของฉันก็กระโจนออกไปโดยไม่ทันรู้ตัว โดยฉันใช้ท่าดาบเหล็กทะลวงสังหารเป็นอันดับแรก ซึ่งมันคือท่าที่ปล่อยฟอร์ซออกมาอย่างรุนแรงในทีเดียว แต่มันไม่พอที่จะหยุดลิเบราทิโอทั้งหมดได้ ตอนนี้พลังที่รุนแรงไม่ใช่สิ่งที่จำเป็น สิ่งที่ฉันต้องการคือฟอร์ซอ่อนๆที่พอจะทำลายระเบิดได้ และมีขอบเขตที่กว้าง เมื่อตกอยู่ในสถานการณ์คับขัน การประสานระหว่างสติและสัญชาตญาณ ก่อกำเนิดกระบวนท่าดาบเทวะรูปแบบใหม่ขึ้นมา นะ นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นวะ ระเบิดล่ะ รีบโยนไปเพิ่มสิวะ คือว่าเราลอบนำมาได้แค่ไม่กี่ลูก ตอนนี้เราไม่เหลือแล้วครับ พวกมันไม่มีระเบิดเหลืออีกแล้ว สงสัยจะแอบขโมยมาตอนส่งให้มอนเทอร์ไมด์งั้นสินะ ไม่ได้เด็ดขาด เราต้องขัดขาไอ้พวกแม็กไลให้ได้ อัศวิน บุก บุกเข้าไปเลย สุดท้ายก็ใช้วิธีบ้าระห่ำจนได้ อัศวิน เตรียมบุก ถล่มพวกมันตรงๆไปเลย ในที่สุดก็ออกมาแล้วสินะ ดาบคู่ของบิฟรอสต์ ฉันจะเลาะหัวแกเอง ไอ้เด็กเปรต จบการกลับมาของตระกูลที่ล่มสลายตอนที่ 92 ฝากกดไลค์กดติดตามให้นะครับ ขอบคุณครับผม